เสียงประหลาดในป่าค่ะร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือนะคะ เจ้าหน้าที่ทหารไปพบเข้าก็ถึงกับผงะค่ะ เป็นหนุ่มชาวจีนนะคะ ที่พลัดตกลงไปในบ่อถึง สาม วัน ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะมีการช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ช่วงคืนวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางเจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยรสี่สามสามและหน่วยเฉพาะกิจราชมนูรสี่สามสามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้มีการออกลาดตระเวนปฏิบัติการ ตามพื้นที่แนวชายแดนไทยเมียนมาเพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและสกัดกั้นการนำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งระหว่างที่มีการออกลาดตระเวนไปถึงบริเวณบ้านวังตะเคียนในพื้นที่ของหมู่เจ็ด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือบริเวณป่าทำทำให้ทางทหารและกำลังพลที่ออกลาดตระเวนต่างคิดกันไปต่างๆนานาถึงเสียงว่าเป็นเสียงอะไรและออกมาจากป่าในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้ได้อย่างไร กระทั่งทางเจ้าหน้าที่เดินตามไปถึงจุดต้นเสียง เป็นบริเวณบ่อน้ำและได้ยินเสียงเบาๆเหมือนคนเหนื่อยจึงตรวจสอบโดยใช้ไฟส่องสว่างเข้าไปภายในบ่อน้ำที่มีความลึกประมาณสิบเมตร ซึ่งจากการตรวจสอบพบมนุษย์เป็นเพศชายอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีไม่พูดภาษาไทยการแต่งกายนุ่งกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อร้องขอความช่วยเหลือ โดยจากการฟังและตอบโต้คาดว่าน่าจะเป็นชาวจีน ทางหน่วยจึงได้มีการวิทยุประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอแม่สอดเข้ามาให้การช่วยเหลือขึ้นมาจากบ่อดังกล่าวได้โดยนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลแม่สอดเพื่อรักษาอาการต่อไป หลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วชายชาวจีนดังกล่าวได้มีการบอกผ่านล่ามขอบคุณทางทหารไทยและทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ที่ให้การช่วยเหลือ ซึ่งหากไม่พบทางเจ้าหน้าที่คงต้องเสียชีวิตเป็นแน่เพราะหมดเรี่ยวแรงและอดหลับอดนอนอยู่ในบ่อถึงสามวันส่วนสาเหตุที่พลัดตกลงไปในบ่อดังกล่าวนั้นทางเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้เข้ามาร่วมตรวจสอบสภาพร่างกายของชายดังกล่าว